โอเคครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox แร็กกี้อะไรนะมิกกี้แร็ก
ricky rat
ริกี้แลด
มิกกี้ ricky Rat นะครับทุกคน วันนี้ผมมาพร้อมกับพ้องเพื่อนของผม2คนนะฮะ เช่นเดิมนะฮะ แก๊งหน้ามืดแฟมิลี่ของเราฮะ พร้อมที่จะมาล่าท้าผีในบ้านของใครก็ไม่รู้นะครับ อยู่ดีๆก็เข้ามาอยู่ในห้องน้ำนะครับทุกคน เฮ้ย พวกมึงทำอะไรกันอะ
เยี่ยว
เยี่ยวอยู่
กูเห็นพวกมึงเกาะเพดานอะ Ricky Rat Chapter 1 EP 1 งอม
โหลดดิ้งเดอะฟัน
Loading
Loading the Fun
เดี๋ยวฟัน มึงได้ฟันแน่
ขอให้สนุกนะ อุ้ย
ดูกู
มึงจำชื่อคนนี้ไว้
ชื่อไง
Help me
ช่วยด้วย
Help me
อย่าลืมเปิดเสียงนะพวกหนุ่มๆ
เฮียหน้ามันแบบ หน้ามัน อู้
อู้
อ้าวเมื่อกี้มีซับไตเติลเลยไม่มีแล้วเหรอ
Panic area ahead
มันดูโง่
เฮ้ยเช้าในวันหนึ่ง
ปิกนิกว่ะ
การปิกนิกกันสดใส พร้อมกับนั่งอยู่ในเก้าอี้ ถ้าเราพอลุกขึ้นมาเราก็จะ
อ้าว
อุ้ยเฮีย
What the fuck
แต่
ไอ้เฮียดิ
ไอ้สัสกู
กูชักไม่สนุกกับมึงแล้วนะ
กำลังจะเล่นมุกในระหว่างที่เราลุกขึ้นมาแม่งก็จะ
ไอ้เฮียนี่
jump scare ให้ฉันเลยแม่งก็ jump scare จริงๆว่ะเพื่อน มิกกี้เมาส์ครับ
มิกกี้เมาส์
เฮา
clubhouse ahead
โอ้โห
ตรงไปข้างหน้าเป็น clubhouse
แมปผีต้องซนเพื่อน
ซน
ทำไมท่าเดินมึงเหมือนในนี่เลยวะเหมือนหุ่นยนต์เลย
ซนเหรอ
What the fuck
What the fuck
ใครเป็นอะไร
มีประเด็นนี่ครุ้งเลยนะ
อ้าว
กลิ่นนี่คลุ้งเลยนะคลุ้ง
ได้กลิ่นด้วยเหรอวะมึงใส่หน้าเลย <laughs> ท็อปมึงเต็มหน้าไปหมดเลย
<laughs>
ถนนมันอันตราย
ถนนนี้มันอันตรายนะ
มาอันตรายจริงเหรอ
มึงอันตรายจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่มีคราบเลือดอะ
ใช่แล้วล่ะ ไปแล้วกูเดินโอ้
หุย this way หุย
lantern อะไรคือ lantern วะ
ไม่ตลกเลยนะเว้ย บรรยากาศไม่ตลกเลยนะเว้ย
ลองถอยมาสุดแล้วลองปรับลดกราฟิกจากสูงอะลงไปสามอันอะ
อะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมีคนยิ้มด้วย
ไอ้เหี้ยโคตร หลอน
What the fuck is this
<laughs> มีคนยิ้มให้กูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างหลอนในสัตว์
โคตรหลอนเลยสัสไปเราต้องไปต่อทุกคน
ลองโดดลงไปดิ
ทำไมวะ
สักคนนะลองโดดลงไปดิมีอะไรบ้างวะ
ไป
Let's go
นี่ไงไปเกิดใหม่ไงไปเกิดใหม่ไงเพื่อนกูไปเกิดใหม่ไง
ล่วงแล้วอะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แค่นี้เองก็ล่วงแล้วอะ
กายแม่ง เฮ้ยกูลงอีกแล้วเฮ้อ
โอ้ยโอ้โหเหี้ยเกือบล่วงไปเป็นเพื่อนแล้วไง
กูนึกว่าเดินนี่ไม่นะ
อ้าวแล้วเกิดได้เรื่อยเหรอ
ไม่มันเกิดได้กูเกิดครั้งสุดท้ายแล้ว
ไม่รู้ ได้เรื่อย
กูเหลือครั้งสุดท้าย
ตามนั้น
ๆอ้าวเหี้ยแล้ว
แล้ว แย่แล้วเพื่อน
ยิบแล้วเพื่อน
แย่แล้วว่าเพื่อนเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้
โอ้
นี่
ฟัน
โอ้
คือเศษ
ปลอมโอ้
เบบี้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหมันยุบหายไปด้วยเหี้ย
มันยุบหายไปอย่างนั้นเหรอ
เอาไอ้เหี้ยตัน
ทุกคนไป let's go เปิดประตู
Let's go baby
หุย
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวแหลก
เหี้ยแม่ง cutscene ซะกูตกใจเลย
เนี่ยครับ
อยู่ดีๆก็จะซูมเปิดประตู
แม่ง cutscene ซะกูตกใจเลยเปิดได้วะ
ทุแบบไอเนี้ยแบบโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
ต้องการ
อุ้ย
ไอ้นี่ไงเว้นกูเก็บ
เก็บอะไรอ่ะมึงเก็บอะไรไปอ่ะเพื่อน
มีหมุน
ไอ้นี่ไอ้ปัจแจ
ใครเปิดใครเปิดประตู
<laughs> กูเปิด
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
หมุนเหรอ เกิดอะไรขึ้น
หมดแล้วอะ
แกกายหมุนแล้ว
แล้วไงอะ
ทางนี้ก็น่าจะเปิดโอเค
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้นี่ไงเออ
อะไรอันเนี้ย
ข้างในมีอะไรอะ
ข้างในมีอะไรมีหนู
มีหนู
มีเศษซากหนู
อะไรเนี่ย หนูมาแดกเหรอ
แมลงวัน
ของเพื่อนกับมิกกี้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
กลิ่น ช่างหอมฉุย
กินช่างหอมช่วย
แล้วห้องนี้มันเปิดได้ป่าวะ
ห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โอ
อุ้ย โอ้โอ
สวัสดี
ดีเพื่อน
โอ้โอ ว่าไงมิกกี้
แจแล้วมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมัน
โอ
เฮ้ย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 
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ว่าไงมิกกี้โอ้ my god มาเดินมาเดิน
เฮ้ยมัน้เดินมัน เดินมันเดิน
ไอ้เหี้ยวิ่ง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 
มาเดินโอ้โอ้
อ้าว
ทางไหนทางนี้เหรอ
มาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
ทางนี้ปะ
ไอ้เหี้ยมันผลัก
โอ้ยเหี้ยแม่งพังประตู
ไม่นะ ไม่นะไม่นะมีคนโดนกินไปแล้วมีคนโดนกินไป
โอ้ยมันติดมันติดมันติด
กูก็ติด
แล้ว ว้ามีคนโดนไฟ
มันติดมันติด
เฮ้ยไฟ
มันระเบิด
เอ้ยอ้าวระเบิดแล้ว
อ้าว
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
เชี่ยไม่เล่นกูตกใจเลยไอ้สัส
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เปิดประตูนี้ดิ
ไม่เล่นกูตกใจเลย
เปิดประตูเปิดสิเออ
ไปเฮ้ยมีคนจะงอมเมื่อกี้
เหี้ย
นี่เกือบ
นี่คือที่ไหนอะ
กูกับไอ้เหี้ยกายเกือบอ้าว
อ้าว
อ้าว
คาซีน
หม่งเข้าสีดำไปโลกอื่นเลย
Someone was building clean off อ้าวมีคนสร้าง
เฮ้ย remember ไอ้เหี้ยโผล่ไหนกัน
อ้าวเหี้ยมืด
เฮ้ย
เหี้ย
เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรอะ search the area เฮ้ยว่าไงมิกกี้
ว่าไงโอ้โอ
Hello, sir.
้
I will not harm
แอะ
you.
เยอะ
I am the original prototype
เกมหน้า มีซับไตเติลนะ
เออ
for Robot Mickey.
ตอนแรกกูนึกว่ามันพูดภาษาไทย เว้ย
I was designed to kill, but now I am living peaceful life.
เนี่ยเราฟังดิ เหี้ย
ทำไมคิวกูได้ยินชัดจัง
แล้วทำไมต้องมีหนูวะ
วะ
I am sensing another presence.
เออ เฮ้ย
เฮ้ย run อะไรอะไร
run run run
run
Sorry about that.
run อะไร
run
run อะไร
run อะไร run อะไร
run อะไร
อะไรกูเดินออกกู เดินออก
Has some issues.
run อะไร
run อะไรอะ
I am sensing another presence here.
มึงจะ run อะไร
อะไรอะ ว่าไงเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
หลังบ้านเกิดอะไรขึ้นโอ้
โอ้ยอุกกาบาตตก
มีอะไรตกลงมาไม่รู้
อ้าวไอ้เหี้ย cutscene เอ้ยไอ้เหี้ยหนูแม่งเบี้ยววะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย What the fuck
เหี้ยเลย
เอ้าแล้วให้กูทำอะไรอ่ะ
โอ้ย มันให้สู้กับหนู
นั่นเด็
เฮ้ย
เอ้า
มันปล่อยอะไรมา
แล้วอาวุธอ่ะ
เฮ้ยมีเลือด เมคิด
ไอ้เหี้ยมีคิดเลฟโฟเดสด้วยไอ้สัตว์
เก็บ อุ้ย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 
เราสู้ไงอะ
เฮ้ยโอ้ย
เออแล้วสู้ไงอ่ะ
เราสู้ไงอะ
โอ้ย เออเราต้องสู้ไงอ่ะ
แล้วสู้ยังไง
มึงให้กูทำอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเอากู
อุ้ยอุ้ย
โดนเลือด
เอ้าโดนอะไรอ่ะโดนอะไร
เฉย
เราโดนอะไรเราโดนอะไร
กูโดนอะไรเพื่อน
เราจะสู้ยังไงวะเฮ้ยนั่นเลือด
ไอ้เหี้ยมีแต่เมดคิดอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยสีแดง
เออ
โอ้ยอย่านะ โอ้เกือบโดน
โหเสียงอย่างดังไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยหรือว่าเราต้องขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ไอ้วง
เราต้องขึ้นกับแขน
กระโดด
กูว่าเราต้องขึ้นบนแขนลองดิ
เอ้ยข้างบนมันมีปุ่มแดงๆอ่ะ
ลองดิ
เฮ้ยโอ้ย
เอ้ามันหล่นมันหล่น
เฮ้ยมันขึ้นยังไงวะ
แล้วเราต้องทำยังไง
ข้างบนปุ่มแดงๆอ่ะมึงลองกระโดดดูดิ
ใช่เหรอไหนดูไหนดูยังไงวะ
เออนั่นน่ะ
ไหนวะ
กดซูมเอาซูมออกอ่ะ
โอ๊ย
มันเล่นเป็น
เพื่อน
third person ได้เหรอเพื่อน
กูงอมอยู่ มันมีอะไรแดงๆอยู่ข้างบนหัวมันด้วย
น่า
เฮ้ยเราต้องขึ้นคนละหมัดเราต้องขึ้นคนละหมัด
น่าต้องขึ้นปะ
เฮ้ย
ขึ้นไป
เราต้องเดิน
เฮ้ย
เฮ้ยกู
ตามเพื่อน
ได้ต้องเดินต้องเดินต้องเดิน
หล่นกูหล่นกูหล่น
เราต้องเดินเราต้องเดิน
ต้องเดินต้องเดิน
ไกลไปเพื่อน
เอาเลยมันจัดการเลย
ปั๊บ มาเอ้ยนี่ไง
มึบ
เอ้ยเราหาหนทางถูกแล้วเพื่อน
เราได้แล้ว <laughs> ไอ้ยังน่ารักเลย
โอ้กูเวน
เฮ้ยระวังสีขาว
เฮ้ยเสียงระเบิดที่นี่โคตรดัง
อ้าว อุ้ยอุ้ยกูเจ็บ
<laughs> เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเจ็บ
นี่หมวดผีจริงเหรอวะ
เฮ้ยกูเองกูเองอันนี้กูเอง
ไอ้เหี้ยหมดผีเป็นปักเอาเลยเพื่อน
ไป
กูเองอันนี้กู
ไอ้หมอ
เฮ้ยไม่มี
เองอัน
มึงไปก่อนหมอ
ฮิวหรอ
นี้กูเอง
มึงไปก่อนหมอมึงไปก่อน
เฮ้ยมึงไม่มีฮิวหรอเพื่อน
เดี๋ยวไป
เออ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันจะชกกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูอยู่ได้เรื่อยๆเลยกูอยู่ได้เรื่อยๆ
อ้าวโอ้ไอ้เปรต
อ้าวไอ้เหี้ยโป อ้าว
อ้าว
อ้าวบักเฉย
จบแล้ว
ไอ้ที่กูเกือบ
อ้าว
บักแล้วเหรอ
ตาย
That was quite
กูเกือบตาย
ไอ้ที่เสียงระเบิดโคตรดัง
You must go to the gym a lot.
มันพูดว่าอะไร
ไม่รู้ว่ะ
ขอให้โชคดีนะเพื่อน
บอกว่ามันบอกให้เราไป
อ้าว
อะไรสักอย่าง
หน่อยหนีเหี้ย
บอกให้หนีเหรอ Leave the area
เหี้ย
area
โอ้แต่เลือดเราสุดยอดมาก เลือดเราน่ารักกันสุดๆ
เฮ้ย เลือดเราน่ารักมากคือกูตายไม่ได้วะวีเบตเฮ้ยมิกกี้
เฮ้ยบ้านมิกกี้
หามิเกีย
บ้านมิกกี้
ปั๊บ
Happy Death
ปั๊บเพื่อนเข้าไปดิ
ฮะกูอีกแล้วเหรอ
เข้าไปดิเพื่อน
เออ อ้าวไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตาย เข้าบ้านไป
เฮ้ยมันเข้าไปเลย เฮ้ยมุมซ้ายคือเหี้ยอะไรวะ
มุมซ้ายอะไรอ่ะมาซ้ายบนมันคือส่วนกัดมันคืออะไรวะ
ศูนย์กัดอะ
เอาไปสู้กับผีเหรอ
ศูนย์กัด What the fuck เฮีย
เฮล เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
Holy shit กูอีกแล้ว
<laughs> เฮล
ไอ้เหี้ย
เราต้องเปิดประตูเพื่อน
เปิด
กูเปิดเองมาเฮ้ยสเปรย์
เฮ้ยสเปรย์ อะไรอะ
บักสเปรย์
เอาไว้ฉีดแมลงสาบเหรอ
ฉีดแมลงเหรอฉีดยาแมงมุมเปล่า
ฉีดยาแมงมุมปะ
ไม่ใช่ยาแม่โดนหลอกวายซะ
โดนไอ้สัตว์โดนแล้วหนึ่งอี อะไรอะ
ตรงไหนเปิดได้มั่งอ่ะเฮ้ยรอด้วย
อยู่อะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะ
อยู่ trap
Your
เฮียทู
trap here to ติดกับดักที่นี่เหรอ
คืออะไรวะ
พวกมึงติดกับดักที่นี่
อ้าว
เฮ้ย
แล้วไอ้เปรต
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรประมาณนี้
ห้องแม่ง
โอ้โห
โอ้โห
โคตรไม่น่าเข้าไอ้
โอ้
ห้องหน้าเข้าชิบหาย
เหี้ย
สีแดงแรงฤทธิ์ด้วย
เฮ้ย
สแลปไป
เก็บกัดเอ้ยอยู่ดีๆกูมี160พวกมึงได้ปะมันแชร์ปะ
เฮ้ยมันคือโอ้โห
และนี่ศพใครอ่ะ
โคตรน่ากลัว
มันแชร์กัดปะวะ
ไม่แชร์ไม่แชร์
ไม่แชร์
อ้าวก็ต้องสับกันเก็บไปดิเพราะเมื่อกี้กูเก็บจากศพอะ
ใช่ ใช่เธอต้องสลับกันเก็บไหนดูซิห้องนี้มีอะไร
และกัดคืออะไรวะ
ว่าไงคอมพิวเตอร์คุงหูเสียงเพลงแม่งโคตรบิ๋วเลยเฮียอย่างกับเกมเมื่อกี้แม่งเป็นเกมคนละเกมมาเลยอะ
ไม่รู้ดิ
อะไรอะ
เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้
นี่มันให้ฉีดเพื่ออะไรวะ
มันสามารถอันนี้ได้สามารถเปิดได้นี่ทำ
มันบอกว่าให้หาอะไรมาเปิด
เออยังไม่เจออะไรอันนั้นเลย
ใช่เรายังไม่เจออะไร
นั่นน่ะสิ
ไป เพื่อน
โอ้โหคอม
ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับมักจะมีความงอมรออยู่เสมอนะครับ
<laughs>
เฮ้ยแล้วตรงนี้เราไปยังไงเนี่ยฉีดเหรอโอเคมันทำมาหลอกควายได้อีกหนึ่งตัว
แล้วประตูเนี้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
สองตัวเลยโอ๊ะ
อะไรอะ
นี่ไงต้องฉีดต้อง
แมลง
หนอน
ฉีด
เอ้ย
เฮ้ยฉีดอย่างยากเลย
โถมดิ อุ้ยอุ้ย
โอ้ ฉีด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 แล้วฉีดแม่งมีดีเลย์ด้วยนะ
อ้า โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้าทำไมมีกัดเป็น15แล้วอ่ะ
เอ้ย อ๋อฆ่าแล้วได้การ์ดด้วย
เท่าไหร่อ่ะ
เออฆ่าได้การ์ดเฮ้ยมีอีกตัวนึง
ฆ่าแล้วได้การ์ด
มีอีกตัวนึงเพื่อน
ไง
โอเค
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใครเปิดประตูเลยวะ
นี่อะไรเนี่ย
เออใครเปิดประตูวะ อันนี้เปิดไม่ได้ประตูเนี้ย
อ๋อล็อก
ได้
เดี๋ยวไปเปิดประตูต่อไป
อาจจะมีแล้วมันจะฮิวเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ไงกระเป๋าฮิว
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ยพ่อมึงอะ
โอ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ย ใช้สเปซชีใช้สเปซชีเหมือนเดิม
โอ้ยเหี้ยตัวไม่โคตรน่า
อีด
เฮ้ยลองขึ้นโต๊ะดิลองขึ้นโต๊ะดิลองขึ้นโต๊ะดิ
กลัวเลย ไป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 กูตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง
โอ้ยมาตามไปเด้มาตาม
โอ้
ขึ้นโต๊ะดิขึ้นโต๊ะดิ
ไปเด้
ขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะก่อนขึ้นโต๊ะก่อน
ขึ้นโต๊ะดิเนี่ย ขึ้นโต๊ะเพื่อนม็อบ
ฉีดฉีด
มาตามกูอู้
กูฉีด
บาร์กเรียบร้อย
อีด
เ
โดนท้า
อีด
รียบร้อย
โดนกูท้า
แล้วทำไมไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยไม่เดี๋ยว นี่มันต้องมาเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนกูโถม
อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ร้อย
อุ้ยเกือบตาย
ไปกันเถอะ
เพื่อน มีฮิวมีฮิว
ฉีดยังไงให้โดนวะนี่เหี้ย
กูจำได้ว่าตรงนี้มีฮิวนี่ไงนี่ไง
เออนี่ไงมีฮิวอยู่มีฮิวอยู่
เฮ้ยใครเลือดน้อยเก็บก่อนดิ
ไอ้ม็อบเลือดน้อยมันเก็บก่อนเลย
มันเก็บหมดปะวะเอ้ยมันลดเป็นข้อว่ะ
เออเราเป็นข้อเราเป็นข้อเออเราฮิวไว้ก่อนเราฮิวไว้ก่อน
หมดเกลี้ยง
ไหนเปิดประตูเลยโอ้โห
อ่ะห้องนี้ล็อก
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้
เฮ้
โอ้โห
ย
โอ้โห
มึงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งดิวิ่งดิวิ่ง
โอ้โห
เฮ้ยมันเอ้ยมันขยับหัวไอ้เหี้ย
โอ้ยัง ไม่ทำอะไรหรอว่าไงมิกกี้ มิกกี้
นี่ไปดีกว่า
ทำไมนายมีหนูอยู่ตรงกลางๆด้วย
เฮ้ยมันยังมีประตู เปิดได้อยู่อันเนี้ย
ไหน เฮ้ย
เฮ้ยอัปเกรดมีอัปเกรด
เฮ้ยเพื่อนกูเดินมาเจอห้องอะไรไม่รู้
เกตอะไร
เฮ้ยตรงนี้มีอัปเกรดเพื่อน
เกต
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแม่งตาแดงไอ้ม็อบ
เฮ้ย
เหี้ยแล้ว
เฮ้ยมีดเฮ้ยเก็บได้เก็บมีดได้เย็ด
มีด
เฮ้ย
เทมาเชนเต้
เก็บ มาดิไอ้เหี้ยมึงโดนกู
เราเจอมีด เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ
เอาแล้ว
อ๋อกระทะเกมพาร์ท
กระทะ เกมพาร์ทโอ้โหกูเลยชอบเลยว่ะ
เกมพาร์ทไอ้เหี้ยเออ
เฮ้ยเปิดไม่ได้ว่ะประตูข้างหลังนี้
อย่านะอย่านะกูมีมาเชเต้นะกูสับหัวมึงนะ
ไหน เนี่ยแต่กูเห็นมันมีอัปเกรดอะเพื่อนเนี่ยห้อง
อย่านะกูปิดประตูไง
มีห้องกูเห็นห้องนี้อัปเกรดอะเพื่อน
ใช่เหรอ
เนี่ย
มีดิวโดอะอะไรไม่รู้ มันคือดิวโด
อ่ะ
เฮ้ยมีอัปเกรดเลือดอ๋อค่ากัดมันเอาไว้อัปเกรดเพื่อน
เฮ้ยอัปเกรดเลือด
ใช่ป่าวะใช่ใช่
เวนยังแมชชีนกัด
มันคืออะไร
A1
อ๋อเติม
15 Robux
โอเค
โอเค
<laughs> อ่าฮ่า
ตามนั้นแหละเพื่อน มันเปิดไม่
มันต้องไป
เปิดไม่
ได้ห้องเนี้ย
ไหนต่อวะ
ได้ หรือว่าเราต้อง
แล้วมันต้องไปไหนต่ออะ
เราต้องไป ตรงไหนต่ออ่ะ
หรือว่าเราต้องเฮ้ยมันตัดไอ้มาเชเต้มันตัดไอ้นี่ได้เปล่าดูดิ
มัน
เอ้ยได้
นี่ไง
เฮ้ย
ตัดได้
เฮ้ยตัดได้
ทฤษฎีถูกต้อง
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรแรง
เออ
มาดี
โคตรแรง
มาดิ
อุ้ยไมเต้โคตรแรงก็มาดิ
มาดิ
ลุมดิ
มาดิไอ้เปรต
อันนี้อะไรเอ่ยสวิตช์
เฮ้ยสวิตช์อะไรอะ
กด
เฮ้ยเมื่อกี้ลุงดิ
ไหน
กี่เหมือนห้องไหนมันเปิดสักห้องเลยวะ ห้องไหนวะ แป๊บนึงกูหาก่อน
หรือว่าต้องตัดใยมุมนี้ไปวะ
เออลองตัดดูดิ
ไม่รู้
โอ้โหอย่างมืด
แต่มันมืดว่ะ
เฮ้ยมีเปิดอุ้ย
โอ้โหแมงมุมยักษ์
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวเท่าบ้าน
ตัวใหญ่เหรอมึงก็มาดิมึงก็มาดิกูมาดิ
มาดิ
เออ
มีมีดมึงก็มาดิ
เออ
มาดิ
โดนลุมไง
มาดิ
เพราะพวกกูมาสามกูไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
ไหน ไหนโล่งเลย
เหี้ย เข้าสู่ด้านมืดว่ะมิกกี้
ไหน
มิกกี้ด้านมืดว่ะเพื่อน
เฮ้ยอ๋อหรือว่าไปตรงนั้นวะ
ไอ้นี่ไงมีประตูนี่ไงประตู
ไอ้ตรงแดงๆนั้นปะ
อ่าฮ่ากับดัก
ไอ้ตรงแดงๆนั้นปะไอ้ห้องแดงๆปะที่มันมีค้อนอะ
ลองเหยียบดิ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  ลองเหยียบดิ เป็นที่อะไรมาวะ
เปิด
ใครได้ลองเหยียบดิ
มิกกี้โอ้อย่าบอกนะนี่ห้องมึงอะมิกกี้
ลืมว่ะ
สำรวจไปเรื่อยๆนี่ไง
เฮ้ยค้อนนี่ไงไอเด
ไหน
ค้อน
ไหน
ค้อนค้อนค้อนนี่ไง
ไง เก็บ
เฮ้ย
อ้าวล่ะ
ได้ค้อนแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยทุบด้วยเพื่อน
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยทุบทีเดียวร่วงเลย
ตุ้ม ทุบทีเดียวร่วงเหรอ
เอาว่ะ
นี่ไง
นี่ไง เฮ้ย
เอาแล้วมีค้อน
โอ้โหมีกับดักเต็มไปหมดเลย
มีอะไรอ่ะเอ้ยฮิวฮิวฮิว
หิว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 ก่อนเฮีย
ฮิวเพื่อนฮิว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 
เฮ้ยกัด
ฮิวลิง
เฮ้ยกูเก็บกัน
การ์ดใครเก็บอ่ะ
กูเก็บมาแล้ว
เฮ้ยการ์ด
เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไรการ์ดไล่ดอบการ์ดไล่ดอบ
คนละการ์ดไอ้เฮีย
Beware of this smiling man มันบอกว่าระวังคนยิ้มไอ้เหี้ย
ระวังคนที่แบบ สแยยิ้ม
คนยิ้มเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยสูงอะไร
cutscene
โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงมัน
อ่าฮ่านี่ไง cutscene ไอ้เหี้ยนี่หรือเปล่า กูไม่ออก
เฮ้ย
เอ้ยแต่กูว่ามันต้องไปว่ะเพื่อน
ฮัลโหลเฮ้ย อุ้ย
โอ้
เอื้อ
โอ้ยเหี้ยโดนกับดัก
โอ้
โอ้ย
โดนกับดักเพื่อน
โอ้ยกูโดนกับดัก
นี่
นี่ไงแตกซะ
นี่กู ฟันเฮ้ย
แล้วมีการหา
ไม่
เหี้ยอะไรวะน่ะ
ด้วย
หลอนดีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้แล้วก็พีพี่อะไรรวยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยแปลกๆแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นกับ
เออนั่นเป็นกัดไอคนตายตรงเนี้ย
เอ้ยม็อบเก็บเลยเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนกับดักไอ้สัส
สวย
ม็อบเก็บเลยเพื่อน
<laughs> สวยเพื่อนสวย
เห็น
อะไรเก็บไปยังอ่ะ
กับดักและไอ้เหี้ย
กับดักเหยียบซ้ำไม่ได้เลย
เออมันเหยียบซ้ำไม่ได้นะเว้ย
เป็นประตูนี้วะ อ๋อเป็นประตูวนเพื่อน
อ๋อนี่มันเป็นทางเชื่อมไอทางเก่านี่หว่า
มันวนนะเพื่อน
ไปไหนอะเราต้องมาข้างบนเหรอ
ข้างบนเหรอวะ
ฮิวฮิวฮิว
อยู่อะไรเพื่อน
มาฮิวมาฮิว
แล้วห้องนี้คืออะไรวะเฮ้ยห้องนี้
เออกูหิวแล้ว ห้องนี้อะไรอ่ะ
มีอะไรมีคอมเฮ้ยคอมกดได้
กูปิดประตูก่อนเฮ้ยอ้าว
กด แล้ว
อ้าวแล้วอีก
cutscene ปะ
ฮัลโหล
Hello this thank you
ว่าไงเพื่อนวันนี้งอมหรือยังไง
ว่าไงผู้แข็งแกร่งทั้งหลาย
ผู้ที่มางอมกันทุกคน
ใช่
เอามีเสียงเย่ด้วย
เฮ้ยเย่ด้วย
<laughs> มึงปลอมว่ะ
ทำไมกูมี feel ว่าพอเราตัด cutscene จบปุ๊บกูจะมีผีมาด้านหลังวะ
เออหรือว่ามันจะ jump scare เราวะ มันให้เราจ้องอยู่ตรงเนี้ย
มีกลิ่นตุตุ
เฮ้ย
กูสู้นะกูมีมีดนะ
เออ
เฮ้ย
เออปิดไปแล้วว้าว
อ้าวอยู่ดีมีแมงมุม
เฮ้ยทำไมสูงไกลกว่าเดิม
Initiating security protocol.
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
Bookshelf opening.
ไอห้องหนังสือ
อ๋อ
อ๋อ
ไอห้องตอนแรก
เปิดห้องเพื่อน
มันเปิดห้องลับ
Remember, kids.
ชี้อ่ะ
จำไว้นะ
อ้าว
พวกเด็ก
เฮ้ย ทำไมเสียเป็นงั้นนะ
เอ้ยอยู่ดีๆมืดอ๋อตัวแม่ง
มืดว่ะ
ๆจำไว้นะเด็กๆแล้วก็แปลว่าอะไรต่อไม่รู้ฟังไม่ออก
เราเปิดห้องกันหมดยังอะ
ระวังมืด
เปิดหมดแล้ว
เอ้ยอยู่ก่อนป่ะเดี๋ยว
นะเด็กๆกูขอฮิวก่อน
อันแน่กับดัก
ระวังมืดนะครับเด็กๆแต่แม้มืดจริงว่ะ
รออะไรอ่ะ
ไปไป
ปรับ
อุ้ย
อุ้ย
เชี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
That Peter
อ๋อมันวาร์ป
said Mickey is down here
อุ้ย
มันบอกมิกกี้อยู่ข้างล่างนี่
คอมพิวเตอร์บอกว่ามิกกี้อยู่ข้างล่าง
โอ้ย
อุ้ย
แล้วพวกเรากำลังจะ
อุ้ย
เหี้ยอะไรวะ
ไปที่ไหนกันนะ
อุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เป็น dungeon เลยวะ
ข้างหน้ามีอัปเกรด
เอ้ยประตูเปิดได้อีหนู
โอ้โหนันเจนดออะไรอะกัดเหรอ
ไอ้การ์ดกูเก็บนะ
เก็บไปเลย
เก็บไปเลย
เฮ้ยกัด
ก็เปิด ลองเปิดที่เผื่อเจอการ์ดอีกว่ะ
นี่ไง
เฮ้ยมีเชือกด้วย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมีเด็กร้องไห้
ร้องไห้
ลองคุยอะ Little Girl
Mom, is that you?
โอ้โหหน้าตาน่ากลัวมาก
I was on a field trip to see Mickey Mouse,
โอ้โหเสียง
and all of a sudden, I'm locked in a cage.
ไอ
เฮ้ย
The one thing that comforted me was my teddy bear.
เฮ้ยเฮ้ย
บอกให้ไปอะไรหา
Took it.
teddy bear เหี้ยอะไร วะ
Please find it for me.
เขาบอกช่วยหาตุ๊กตาหมีมาให้หนูหน่อยได้ไหม
นี่ไง
เอาเท
Objective Find the little girl teddy bear เนี่ย
นี่ไง หาตุ๊กตาหมีให้เด็กคนเมื่อกี้ บอกไปแล้วสองอ๋อมันอาจจะมืดอยู่แล้วแต่นี่ก็มองปกติ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีตะเกียง
เอ้ยนี่ไงตะเกียง
เฮ้ยตะเกียง
เก็บ
เฟี้ยวเอ้ยเราถือตะเกียงได้เลยไป
ไป
ปลาลุย
ลาก่อนนะนาย
นี่
เปิดทุกประตูก่อนเปิดทุกประตูเปิดทุกประตู
ขอบคุณมากสำหรับตะเกียง
นี้มีที่อะไรโอ้โห
เฮ้ยห้องลับ โอ้โห
มีทางออก
ทางไม่เป็นมิตรเลย
ไป let's go
ไปเราไปเฮ้ย
เอ้ยขวาน
โอ้
ขวานเฮ้ย
จีสัต
ว้าว
โอ้โห
จีสัต
ทดลองเลย
โอ้โหโคตร
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวกูถือไฟให้ก็ได้นะ
ช้า แม่งโคตรช้าเพื่อน
ไป
ช้าจริง ไปเราถือไฟกันต่อไป
ลอง
ไปกันต่อโอ้โห
อุ้ย
โอ้มีกับดัก
เหี้ยเลยกูตกใจ
เฮ้ยต่อไป เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
วิ่งไป
อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว อ๋อมันวน1 2 3ไปเลยเว้ย
วน1 2 3
เดินเดินค่อยๆเดินมาก็ได้
โอ้โห น้องแมว3 ตัว
อุ้ย
โอ้ย ไปทุบ
โอ้ยอุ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 ้ยตาย
ทุบ อุ้ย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 
ตายเหี้ย
ตุ้ม อะไรอะ
คันโยกอะไรวะ
คันโยกอะไรอะ ห้องไหนวะต้องไปห้องไหนวะ
เช็คก่อนดิ
ทางนี้เปล่า
เดี๋ยวเราเช็คก่อน
เนี่ย
เออไปดิ
เนี่ย
เออกูได้กุญแจมาด้วยนี่หว่า
ไปดิ มึงได้กุญแจมาด้วย
เอ้ยเปิดได้แล้วนี่ไง
ไง
อุ้ย เปิดอย่างช้าๆ
ทำไมมันไม่มีเลยวะ
เฮ้ยห้องโคตรมืดอ่ะอุ้ยมีทาง
โอ้
เดี๋ยวอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อ้าวกูรอด
เฮ้ยนี่ไง teddy bear
เฮ้ยเท็ดดี้โอ้
เก็บ
อ้าวเฮียแม่ง
โหแล้วซูม
กูอยู่ข้างบนด้วยเด
มาแล้ว
ลงมาเลยเพื่อน
กูลงไปเป็นเพื่อน
แล้วเราจะขึ้นกลับขึ้นไปยังไงอะ
อุ้ย เฮ้ยกัดใครเอากัดมั่ง
กูหมับเขาให้
เฮ้ยทางนี้มีซอกเหรอเพื่อน ไปไม่ได้เฮียไม่มีเลย
แล้วเราจะกลับขึ้นไปยังไงอะ
อ๋อนี่ไงมีบันไดนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงบันได
อ๋อโอเค
มึงคิดว่าระหว่างที่เราขึ้นไปอ่ะมึงคิดว่าจะมีอะไรรอเราปะวะ
เอ้ยกูร่วง
ไอ้เหี้ยไอ้กูตกใจนึกว่าเจอเหี้ยอะไรยัดแม่
เอ้ยนี่ไง นี่ไง Golden Cup of Ghost นี่ไง
โกลเด้นครับ
อย่าบอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อ้าว กูกดไปแล้วอ่ะ
อ้าวเลือดลดด้วยม็อบ
ไอพวกนี้มันคือ
จะบอกนะเราต้องเลือกให้ถูกอะเพื่อน
เฮ้ยมึงดูนี่ดิ ไอ้แก้วน้ำหมา
โกลเด้นคัพเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้อยู่อันเดียว
เอ้ย
เอ้าผิด
อันนี้ปะเนี่ย
เอออันนี้ปะ
อยู่ในถังอะ
เฮ้ย
เฮ้ยถูกถูกถูก
เฮ้ยถูกเฉย
ไอ้เหี้ย มัน
What the
โง่จังวะไอ้เหี้ยพวกยี่นี่ไม่ถูกไอ้สัตว์
เออ ปิดประตูก่อนเพื่อความแบบ
วะ
เพื่อความ
น้องไม่นะ
อ้าว
เมื่อกี้ใครเก็บอะไรไป
เก็บไปแล้วไอ้เศษนั่นอะเอาไปแปะ
แปะ
นี่ไง
เฮ้ย
ผนังปะ
กดเลือด อ๋อกดคนละที
เฮ้ยแล้วก็กด
กูกดทีเดียวกูเต็มเลย
เออกูกดทีเดียวก็เต็มเลยเฮ้ยเราต้อง
ม็อบมึงมาเก็บกันเดี๋ยวม็อบมันเหลือ
ฮะ
เฮ้ยเราอัปเกรดก่อนไหมเรามีกัดอยู่
เออเราเอาเกตเราเอาเกตเออเรามีการ์ดอยู่นี่หว่า
แล้วห้องเฮี้ยนี่มันจะปลดล็อกไงวะ
เออมันจะปลดล็อกยังไงวะ
นั่นน่ะสิ
เนี่ย
เฮ้ยทางนี้มันปลดล็อกยังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดได้แล้ว
เปิดได้เลย
เฮ้ย
Yes sir
เฮ้ยห้องทำพิธีกรรม
อะไรวะน่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรอะ เฮ้ย
The only way out
โอ้โห ทำไมข้างล่างเป็นมีแต่ศพวะ
is down
เออข้างล่างมีแต่ศพว่ะ อะไรอะ
Heat Chamber
มันเขียนว่าอะไรวะ
The only way out is down
ทางออกทาง เดียวก็คือข้างล่าง
The Guardian of when you
เขากำลังบอกอะไรล่ะครับทุกคน
ไอ้เลือกใครไม่เต็มกดเลือกอันนี้ boss fight ไปเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมทรงมันแปลกๆวะ
เออทรงมันเหมือนบอสเลยอ่ะ เราจะเจอบอสเหรอ
Rat
The Guardian is waiting for you,
Knight นี่ไง
ว่าไง
fellow knight, free our trapped souls.
<laughs> แรดคิง
มันบ่นอะไรวะ
แรดไนท์
What the fuck
เราต้องกดนี้ป่ะเดอะ
The Guardian Fight
อ้าว
เอาบอสไฟเหรอ
ก็มาดิเฮ้ยกดลงมาแล้วอะ
ก็มาดิ
โอ้โหโคตรน่ากลัว
ก็มาดิอู้
เฮ้ยนึกว่ากัด เฮ้ยมาดูดเลือด
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
มันสาดเลือดมันสาดเลือด
อะไร
สารเลือด
ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำมาเนือก
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โห อะไรอะอะไรจะเกิดขึ้นมา
อุ้ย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 
เฮ้ย
เฮีย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันยืนนิ่งมันยืนนิ่งมัน
เฮ้ย
ฟอก
ยืนนิ่ง
มันยืนนิ่งมันยืนนิ่ง
ฟันฟันฟัน
ฟันฟันฟันอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยไอ้เฮียเอ้ยไคโอเคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟัน อุ้ยอุ้ย
เอ้
ไอ้
ย
อุ้ยแย่เนี่ย
ตี
ฟันฟันกูฟันกูฟัน
อย่าตายแล้วมึง ฟันฟันกูลุมฟันฟันอุ้ย
ฟัน อุ้ยอุ้ย
โอ้ยไอ้เฮียเอ้ยมันระเบิดพลัง
อุ้ย ไม่ดีแล้วว่ะ
ฟัน กูฟันอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมีเลือดมี med kit med kit
เออ
เฮ้ยสีแดงอะไรอ่ะ
เอ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เฮ้ยเลื่อยโอ้โห
เฮ้ยเลื่อยเลื่อยโอ้
เลื่อยอย่างเยอะ
ขอเลือดเก็บเลือด
ขอเรื่อยๆขอเรื่อยๆขอเรื่อยๆ
ฟัน ฟันกูฟัน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ เอ
โดนหวดไปทีนึง
อุ้ยอุ้ย อุ้
า
เลยเฮีย
ยโอ้โหแม่
เอาเมื่อกี้ใครเด้งเด้งไปไหนอะ
กูนี่แหละโอ้ย มันโยนกูโอ้ยมันเปลี่ยนเลื่อยกระทันหัน
โอ้
ฟันกูฟันกูฟัน
เฮ้ยจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว
อุ้ย
บอสจะตายแล้ว
โอ้ย
ม็อบ
ตีกันไปก่อนเลยตีกันไปก่อนเลย
อีก นิดเดียวตาย
เฮ้ยตายตายตายม็อบเก็บเลือดม็อบม็อบเก็บเลือด
บอสตายแล้ว อ้าว
มาเก็บเลือดเพื่อน
มันดูเหมือนแบบทุกอย่างมันจบไปเลยนะเออ
ทำไมตายง่ายจังอะ ทำไมตายง่ายอะ
เนี่ยม็อบเลือดอีกอันนึง
ทำไมตายง่ายอย่างเงี้ย
เออทำไมตายง่ายกันวะ
ไอ้เหี้ย อยากได้พลังแห่งซูเปอร์ไซย่าก็อดจัง
มันใช่บอสจริงๆเหรอวะ
ออร่านี่แม่งใช่เลย
เดี๋ยวสิ
The Guardian Fight อ้าว
หุย
อ้าว
มุสกาหุย
มิกกี้เมาส์
โอ้ยมิกกี้ ถ้ามันหันมานะ อย่าหันมานะอย่าหันมานะเอ้ย
อ้าว โอ้ยเสียงหัวเราะโคตรหลอนเลยไอ้เหี้ย
ว้าฮ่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 า
เหี้ย
เสียงมันโคตรหลอนนะ
นั่นมันมิกกี้อย่างนั้นเหรอ
นั่นมันมิกกี้เมาส์งั้นเลย
ใช่
ฉันไม่อยากเชื่อเลย
เฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้
ไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่านั่นคือมิกกี้
เฮ้ย
เราต้องออกไปจากที่นี่
เราต้องหนี เราต้องหนี
หนีไปไหนอ่ะ
เราต้องหนีอ้าว
หนีไปไหน
อ้าว อ้าวแล้วแผ่น
อ้าวเหรอ
นี่เราได้
นี้หายหมดเลยม็อบ
ไม่หาย
เฮ้ยเปิดประตูได้ ทุกคน
ว้าว
ทุกคน เห็นทางยาวนั้นไหมครับ
บอกแล้วกูต้อง
คุณคิดว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ครับทางยาวนั้น
โอ้ มีตะเกียงรออยู่แล้วเราก็ต้องเดินไปว่ะ
ไปเราต้องไปอย่างช้าๆนะฮะ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอ้าวเหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ซีนกูยังเดินไม่ถึงเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกมึงจะรอดมาถึงนี่ได้นะไอ้พวกเปรต
เฮ้ย
The Guardian. I can finally escape this horrible
เฮ้ย
คุณนะชุดมึงอะ
However,
ไอ้เหี้ยสวินที่เราช่วยวะ
มันพูดว่าอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
I just want you to know,
ไม่รู้ กูไม่เก่งอังกฤษ
this isn't personal.
เฮ้ย
อะไรอะ ประตูอะเฮ้ย
อ้าว
เอา
ล่วงหมดเรียบร้อย
อ้าว
อ้าวตายหมดอ้าว
ฮ่าฮ่า
ตัดจบ
โอเคครับก็จบกันไปนะฮะสำหรับRoblox Mode อะไรนะ Ricky Rat นะใช่ไหม
ลิกกี้แลตลิกกี้แลต
โอเคครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมเราถึงร่วงลงไปอย่างนั้นนะฮะแต่ผมรู้แน่ๆว่ามันต้องมี chapter 2ครับ
จริง
Yes sir bro
มันจบได้ค้างคามากใช่มันค้างมาก
ไม่งั้นค้าง ไม่งั้นค้าง
จริง โอเคครับ
อ๋อตกกระตุก
สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปเกมแนวแบบนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจแล้วกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะพวกเราแก๊งหน้ามืด Family วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคทุกคนมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะจากลาไปในวันนี้ไหม
เจอกันใหม่ chapter 2ครับ
ครับ
Chapter 2มาวันไหนไม่รู้ครับ
ไอเด็กเปรต
โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ะบุย